เปรี้ยวเอ้ย จะไปไหนนี่ฮะ <laughs> จะไปอย่างเดียวเลยนี่ฮะจะไปไหน เอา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 โอ้
เดี๋ยวพอสตาร์ทรถก่อน้
โอ เห็นรถมอเตอร์ไซค์นั่นเอง
หมาเปรี้ยว หมาเปรี้ยวหมาเปรี้ยวหมาเปรี้ยว หมาเปรี้ยวอยากไปเหรอลูก
เอาเอาเปรี้ยวสายนี้เห็นรถมอเตอร์ไซค์
หมาเปรี้ยวอยากไป หมาเปรี้ยวอยากไปเอาเสื้อมาหน่อยเสื้อมาหน่อย เสื้อสีเทาน่ะ
หมาป้าซอไม่เห็นจะต้องอยากขี่รถมอเตอร์ไซค์เลย หมาป้าซอไม่เห็นอยากขี่มอเตอร์ไซค์เลยทำไมเปรี้ยวต้องอยากขี่มอเตอร์ไซค์
เที่ยวเลย เที่ยว
<laughs> เห็นรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้รีบวิ่งเลย ดูทำหน้าดูทำหน้า
นั่ง
ใส่หมวกไหมฮะคุณจะใส่หมวกไหมนั่งดีๆนั่งดีๆเอาขานี่มา
นั่งลงนั่งลง
ขานี่มากอดตรงนี้ขานี่มากอดตรงนี้ก่อน
นั่งลงนั่งลง
นั่งเอาตูดนั่งเอาตูดนั่งเบาะนู่น เอาตูดมานั่งเบาะ
เอาตูนั่งลงเปี้ยว
ให้ตูดมันนั่งเบาะด้วยมันจะได้ประคองตัวเองได้
ตูนั่งตูนั่ง
เอาล่ะเดี๋ยวแม่ดึงเสือมานี่ก่อนมันสิขูดรถ
ดึงเชือก
เอาก็เสือลูกก็เสือเอาบักลาโอ้ย
มันจะได้ไม่ลื่น
โอ้ยเห่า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  ลูกหลานอีเมียแม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์มาได้เลย ก็เสือ โอ
ไปยัง้
ไปใส่บัตรนี่
ไปข้างหน้า
ไปรอบหนึ่งเด้อ
รอบนึง
วายบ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 ายเปี้ยวเปี้ยวบายบาย บายบายเร็วๆมันนั่งพัฒนัดนั่งพัฒนัด เอาดากไปทางนั้นแยงดากไปทางนั้นมันค่อยสิถนัด
ยิงดัก
มันแยงดากมาถึกทางมันพัฒนัด
เนี่ย เออนั่นละถึงแล้ว
มันนั่งพัฒนัดตัวนั้น
ได้แล้วได้แล้ว
ไป เปี้ยวโอ้โหรู้นะรู้งานนะ ได้ยินเสียงรถไม่ได้เลย เอารถปูนบ้านลุงมาแล้ว รถปูนบ้านลุงมาแล้ว